อาจารย์นะครับ จากสำนัก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
สำนักสำนักบาร์เบอร์นะครับกระดานนี้
มานี่คุณหนุ่มไปนู่น
ถ้าไม่เก่งจริงไม่เข้ารอบนะครับ เพราะว่ามั่วๆเนี่ยไม่ไม่ถึงรอบสิบหกนะ ถ้าแทงมั่วๆเนี่ยไม่ค่อยเข้ารอบลึกๆ มานี่ปุ๊บ อืมเขากินสามเลย
ยัง
ยัง
ก็เล่นวันนี้เล่นสูสีเลยเล่นเล่นมีแพ้มีชนะไม่เอาชนะอย่างเดียว
เขาบอกให้เดินไปข้างหน้า เขาบอกให้เดินไปข้างหน้า
อืม
เอ้าไม่ยอมเปิดหรอก
เขากินนั่นเนี่ย
ผมไม่ยอมเปิดหรอก ผมมีสองทางคือปิดกับออก ผมออกดีกว่าผมไม่ปิด เอาหลังออก
อืม ไปดีกว่า
น่ะ ว่าแล้วต้องมานี่
ไปแล้วคุณหนุ่มไปแล้วคุณหนุ่ม
ว่าแล้วต้องมานี่ เอา เอาเจาะฐาน ผมว่าผมต้องกินฟรีก่อน
อ้าว
ผมต้องกินฟรีก่อน
ไปก่อนคุณหนุ่ม
ผมต้องกินฟรีก่อนหนี
นี่
อันนี้ผมไปฟังเทศฟังธรรมมานะผมใจผมร่มเย็นขึ้น
อืม สุดยอดเลยคุณ
ไปโบสถ์มา เข้าตัวไหนเบอร์ อ่า
ต่อคุณหนุ่มเลยนะต่อคุณหนุ่มเลยนะตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย
อ่า เอา ถ้าโดนนี่โดนสอง เอาเข้านี่ก่อน เอาแถมแถมแถม เอาเข้านี่ก่อนเดี๋ยวลูกค้ามา ทีละเกมทีละเกม เขาเรียกบรรยากาศของร้านนะครับก็บรรยากาศบ่ายๆยังร้อนอยู่ก็ลูกค้ายังไม่เยอะนะครับ
อืม
นักกีฬาก็มาประลองยุทธก่อน ช่างเอา หัวไปได้ฝรั่งไปคนละลูกก็ น่าจะเก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าผมวางยาแก้แพ้อยู่ข้างในลูกมันนะครับ ฉีดยาแก้แพ้ไว้ก่อน ฝรั่งแต่ละลูก
แต่น้องยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
ไงอ่ะ ให้กินเหรอคุณหนุ่ม
ยัง
ฝรั่ง
เอายังไหมแต่ว่าก็เก็บไว้กินตอนเบรกครับตอนเบรกตอนที่ ผมตาผมนะ
ให้กินสอง
แน่ใจไหมครับ
แน่ใจ
แน่ใจเหรอครับแน่ใจผม
อืม
ครับแน่ใจผมก็ฆ่าก่อนครับ เพราะผมมา
กินแล้วเนี่ย
ผมมาเร็วกว่าครับผมต้องเดินก่อนกินก่อน อันนี้อยู่นะครับอันนี้กากสองอันนี้กากหนึ่ง้
โอ แพ้เลย
ครับ
โอ้ไปฝึกมาดีมากเลยครูหนุ่มเนี่ย
ผมเดินตามโค้ชครับถ้าเดินเองมันจะมีทิศทางที่แบบเราก้าวพลาด
เนอะ โอ้สุดยอดเลย อ่าอ่า
ให้ให้ก่อนมาครับสลับกัน
คราวนี้จะเดินเดินแบบเก่านะทีนี้
ใช่ผมจะเดินหลัง
เออเดินแบบแบบใหม่แพ้
ครับ
แบบใหม่แพ้ ทดสอบแผนเมื่อกี้ลองดูว่าจะ
ทดสอบแผนใหม่
สู้ไหวไม่ไหว
ทดสอบแผนใหม่
อืม ไม่เข้าท่าแผนใหม่
อ่าผมขึ้นไปเลยเพื่อความสูง
แผนเดิมไม่เข้าท่า
ใช่ผมขึ้นไปเลย
ไม่ให้มาสูงครูหนุ่ม
ตัดตัวสูงเลยนะ
ตัดตัวสูงเลยครูหนุ่ม
สร้างฐานสร้าง